I am vengeance. I am the night.
สวัสดีชาว ROV Realm of Valor กันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวสกิล Blackman ครับผมเป็นฮีโร่ DC สาย Assassin ทับ Fighter <laughs> ว่องไวฟาร์มอ้าวแสดงว่าเป็นกึ่ง Fighter กึ่ง Assassin นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าเข้าไทยก็คงเป็น Assassin แหละ Assassin อย่างเดียว โอเคนะครับ ไปเมื่อแบ็กแมนเข้าใกล้ศัตรูจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาเพิ่มขึ้น 20% แบ็กแมนจะสะบัดผ้าคลุมโดยสร้างความเสียหายทางกายภาพรอบๆตัว และจะทำให้เกิดความเสียหายทางกายภาพเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่โดนเป็นคนสุดท้ายนะจ๊ะแบ็กแมนจะทำการโยนแรงไปทางทิศทางที่กำหนด และเมื่อโดนศัตรูจะทำให้เกิดความเสียหายทางกายภาพอันน้อยนิด และจะทิ้งสัญลักษณ์แบ็กแมนเอาไว้ เมื่อแบ็กแมนไปโจมตีศัตรูที่มีสัญลักษณ์จะทำให้ความเสียหายของเขาเพิ่มขึ้น แล้วก็ติด stun ด้วยนะจ๊ะแบทแมนจะใช้เวลา 3 วิเพื่อการหายตัว และเมื่อเขาหายตัวไปแล้ว จะทำให้เขาสามารถหายตัวได้นานถึง 30 วินาที ถ้าหากแบ็กแมนอยู่ใกล้ศัตรูจะทำให้ศัตรูอาจรู้ตัวได้เพราะมันจะมีสัญลักษณ์ลูกตาไว้บนหัวศัตรูนะครับ สังเกตดีๆ แต่ถ้าหากแบ็กแมนเข้าใกล้ศัตรูเป็นเวลา 3 วิจะทำให้สถานะในการหายตัวของเขาหายไปนะครับผม และเมื่อกดใช้ Ultimate Skill อีกครั้งหนึ่งแบ็กแมนจะทำการพุ่งไปทางทิศทางที่กำหนดและสร้างความเสียหายทางกายภาพนะจ๊ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ